เอาละครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเจอ hack นะฮะใน rank นะพอดีว่าเล่นกับคนดูนะครับก็เลยเจอ hack ที่ KD แบบว่าอูฟูเลยฝั่งตรงข้ามนะครับผมบอกเลยว่าตึงจัดเลยครับเกมนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า hack จะตบเราหรือเราจะตบ hack ในเกมนี้นะครับแต่ก่อนไปดูเกมเนี่ยต้องขอฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราก่อนนะครับร้าน Lemon Shop ครับร้านรับเติมเกม R6 ราคาถูกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา R6 เครดิตไว้เติมซื้อ skin ในเกมยังไงก็ฝากเติมร้าน Lemon Shop ที่เพจ Lemon Shop ใน Facebook ได้เลยนะครับ ลิงก์ก็อยู่ top comment เลยปะเราไปดูเกมกัน ผมเล่นตั้งแต่สมัย beta โอ้โหเล่นยุคเก่าเลยดิแต่เกมนี้มาไกลมากเลยนะถ้าเทียบกับยุคนั้นนะ 2.25 KD กูโดนแล้วเหรอ เขาบอกว่าแค่8เกมบางทีก็อาจจะไม่ใช่ โอ้ชิต ID ใหม่ซะด้วย ชนะ8แพ้0โอ้ shit dude คนดูเชี่ยชนะ8แพ้0เลยผู้เล่นมากพรสวรรค์อีกละ win rate 100% เวล104เชี่ยละ เออ โฮยแซกเหรอน่าจะที่3ทีมมันน่าจะนะไอ้เนี่ย เพื่อนบอกว่า KD มันสูง ขอดูฝีมือมันก่อนมันอาจจะเก่งก็ได้แบบเสมอมา อาจจะมันเล่นตัวอะไรวะ เชี่ยมันไม่ให้เรา spot ด้วย โอเคโอเค อ้าว โดโล Nice. มันเล่นกล้อง เข้ามาแพนได้ไหมเข้าแพนได้ เข้าไปแพนเข้าไปแพน ยาข้อมูลเข็มไม่ได้วะ เชี่ย อ้าว เชิดเดินเฮ้ยไม่กูบักว่ะชัด ต้องเข้า Discord ละเข้ามาห้องนั่งเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ดึงใครไปเปิดท่านอย่าทำให้ท่านโมโห <laughs> Solid nerf แล้วเหรอครับใช่ครับใช่
มี Valkyrie น่าจะ C4 under
ทราบแล้ว
มีคนเล่นห้อง มันไม่ได้แปะ C4 ไว้ก่อน
เฮ้ยลาเนาเหรอ
ตรงโน้นอ่ะ
นี่เปิดบริเขตนะ
เป็น เป็นเรียปิง3ครับอยู่อีกห้องหนึ่ง
โอ้ my god
C4
ที่มันกล้าพี่ของได้ไงทั้งที่มีอาแจบวะ โอ้ my fucking god
ใจเย็นนะ ลอง C4
อุ้ยไซส์ลงแล้วเนี่ยเฮ้ยระวังแถบขับขันนะ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ เข้าซ้ายได้เข้าซ้ายได้เข้าทางซ้ายเข้าทางซ้าย
ข้างบนตัวหนึ่งครับข้างๆฟิว
ห้องน้ำเจ็บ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 
ตายแล้ว
สวย เมนแล้วเมนลงแล้ว
60เล่น60เข้าไป
ไม่ใช่ เฮ้ยแชมป์เลย แชมเปี้ยนเก่าเลยวะจากนั้นผมยังอยู่ Diamond เจอตึงละอดีต Diamond มาเล่นตอนนี้ที่โกยังหอบ <laughs> เดี๋ยวนี้คนมันพัฒนาแล้วดีมีแต่พวกตึงๆในโบค้างอยู่หน้าแรกทำไงนี้ลองรีเน็ตยังครับ อันดับแรกรีเน็ตก่อนถ้ารีเน็ตไม่หายซ่อมไฟล์แต่ว่าให้รอสุดๆก่อนนะถ้ามันขึ้น validate ก็คือใกล้ได้แล้ว คิดอะไรไม่ออกบอกด็อกใช่ มันทริกเหรอ
ใช่ใช่มัน
ครับ ห้อยแปะได้นะเธอไหม
อ่ะ
มันล็อกตีนอยู่ระวังต้องห้อยซ้ายต้องห้อยซ้ายเนี่ย
โอเค
nice
ครับบัก
ท็อปแดงตัวหนึ่ง ไหลสะพานคนหนึ่งได้ปะ ไม่ก็ไล่สะพานกลับ
แดง
ท็อปแดงตัวหนึ่ง
ในไซด์บีครับ แถวโรเทตตัวหนึ่ง
ไม่ได้สโมกนะ
เจเกอร์
กันนะพี่ ให้ผมโดดหน้าต่างแล้ว เดี๋ยว โอ้ชิ สุดท้ายล่าสุดใส่บีนะ
ทราบ โอ้โห นิดเดียววะยังพีไฟผมพอดีปะ แอดไม่มีแฟลชไม่ลื่นไหลเลย เออไม่ยอมพีคเลยดิ แต่ไอช็อตที่แบบเดินมาพีคก็พีคเฉยเลยงงจัด ด่านรับด่านรับทุกคนไหว มันบุกยากนะด่านเนี้ย คือถ้าเราเล่นตัวที่แบบมี utility แบบ set smoke อะไรเงี้ยได้อยู่ มีของหรือเปล่า ไม่น่านะ ไอตัวมีของไอตัวที่ KD 2.0 ไอ 2.2 ค่า0ตาย3เว้ย ทำลายไซส์หน่อยมิวแนะนำ aspect ratio หน่อย 16:10 ครับ แต่ถ้าอยากได้ภาพอ้วน 4:3
หน้าจอแล้วหน้าจอแล้ว แย่จัง เป็นทวิต
เฮ้ย พีไฟเฉย ไอ้เหี้ยนี่พีไฟเฉย เฮ้ย
ตายนะ ทวิตตาย
ไอ้เหี้ยนี่มันมีของจริง
อ๋อ
วินเตอร์
หน้าจอเดินเข้า walk in
ที่ปล่อยเคี้ยนี่ไปก่อนเลย
walk in หน้าประตู เข้าไปละ
ไม่ใช่ ไม่ปล่อยของแล้วดิ ไม่ปล่อยของแล้วดิเฮียมันเล่นเอ๋อตอนแรกผมคิดว่าเสมอมั้ง KD ประมาณนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะเฮียเล่นเอ๋อมาก bro ผมเจาะ line of sight แต่เพื่อนในทีมเปิดไมค์ด่าบอกว่าเจาะรูทำไมเขาโดนยิงตายอ้าว prefire ก่อนตัวเราออกอะ แต่ตอนนี้ไม่ลั่นนะดิเพื่อนมันยิงแทน ถ้ามันยังไม่เจาะใคร นอนล็อก walk in ได้นะแบบไม่ให้มันเดินเข้า walk in อะ
ได้ได้
กลางอาณาเขตใส่เลยดิใส่เวทย้อนกลับอะ
โอ้
มันมารู้ข้อสะพานแล้ว
ผมหมดละผมหมดละ มันจอดแบบเข้าไม่ได้นะ
สับ
มัน
ลองสะพานไหล
เอสหมดละสะพานสะพาน
สะพานครับสะพานมี
หน้าจบตัว
มันเดินมาก่อนได้นะสะพานอะ
หน้าจอเป็นตัวแฮกไอ้นี่
ตายแล้วสะพาน
นอนคอสหน่อย
ตาย
สะพานมีตัวหนึ่ง
สะพานตัวหนึ่ง
ฟิดับ
ตาย
เอาแม่งเลยละกัน นี่เอาแม่งเลยละกันไอ้เฮียไอ้ตัวแฮกเนี่ยมันทำทรงมาดีฮารีอ่ะ มันชื่อว่าอะไรวะกีเลยนะ กีอา เพไลโบโซอ่ะ
มีใครปิดแฮตไหม
เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้น
โอ้ยเข้าไปเลย
เฟรนจะเข้า
ขอได้ขอได้ขอได้ ขอบานใจแป๊บนึง
เข้าอยู่ ทำค่ะ
นี่ดิครับ แบม วู้
เปิดของเลยครับ
โดนล็อก ตาย
มา vertical แบบหนักหน่วงมาก
ลง yellow เข้าซ้ายครับ
ลง
อยู่ซ้าย B เข้า A ไปแล้ว
รอแพนรอแพนรอแพน
ตรงแฮดครับ
ขึ้นแล้ว
ตรงแฮดตรงแฮดตรงแถว ping 3
No จะมีฝันซะหน่อย <laughs> ไอ้แล้วเจมันหลุดว่ะไอ้เชี่ยแล้วเจมึง KD 2.0 เพราะมึง save KD แบบออกเข้าเกมใหม่แบบนี้ปะวะ เปิด wallhack อย่างเดียวไม่เปิด aimbot ใช่ใช่มัน wallhack ครับเหมือนออกเข้าใหม่มันจะไม่เสีย KD มั้ง hack มา hack กลับไม่โกง <laughs> เดี๋ยวฝีมือทีมเราฝีมือครับ ทีมมันน่ะ hack แต่ตัว hack มันยังไม่แบกอะดิถ้าตัว hack มันเอาสุดก็เรียบร้อยเลย ตึงดิ ฝั่งตรงข้ามนี่แชมป์ตอน rank 1.0 เลยนะไปลองไปเช็ค stat ดูห้อยชามแชมป์อ่ะแล้วก็มันก็มี cheater คือคนนี้โคตรตึงเลยตอนนี้ เอ้ย spawn อีกแล้วอาบูทให้เลยหนึ่งทีเริ่มมาก่อน นั่น เอาแล้วไงเปิดของแล้ววะ
ตั้งหนึ่งอัน
มันเอาแล้วดิ โย่ what the fuck เลยวะเราร้อง โอ้ย shit เฮ้ยหน้าจอมีต้องเจาะ
มันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมันติดฝั่งซ้ายไป
ทำแดงมีตัวหนึ่งด็อกทำแดง
อ๋อ
ตัวแฮกเนี่ย
ปัดหน้าจอไอ้เหี้ย ไอ้แฮกมันเอาสุดแล้วดี ไม่ใช่ปะ มันเอาสุดแล้วอะดิ เย้ย เอาออกไปหนึ่ง เจอคนมีของเหรอครับใช่ครับเราโดนแล้ว skill issue ทิชชู่อะดิ นอนคอไหน
หน้าสะพานใหญ่
ว่ากินตาย
ใช่แอดปะ เติมเลือดไหม
เยียน่านะ
เติมเลือดปะเมียวแต่ว่าต้องกลับมาเลย
มาดูกล้อง
อ้าว <laughs> กูคิดว่าปิงโดนเรียบร้อยเลยอ่ะแป๊บนึงกำลังฮิวยืนนิ่งนะ
สองตัวสะพานสองตัว
ตัวแฮกอยู่สะพาน
เป็นเอกเป็น
บักขุดใต้ตีน
หน้าจอบัก
หน้าจอ
เจ็บแล้ววันนาทีครับทวิต
อุ้ยโอ้เข้ามาฟันเลย หน้าจอหน้าจอหน้าจอ ไปจอครับ
อ๋อ ไม่ได้ยิงเลย
ทวิตเลือดหนึ่งนะครับ จะ เข้าซ้ายไปแล้วแพนครับซ้ายเอ
เจ้าโคตรโง่เลย เฮ้ย
สวย
มาดิกระสุนก็หมด เฮีย มันยืนเล่นกล้องแบบโง่จัดเลยอะทวิตอะเห็นปะเราต้องไปขุดบนป่ะทีมปะ มีแคนคอนโทรลเฮสดีคอย คือประเด็นคือมันเล่นไม่เก่งแต่มันเสือกเล่น F2 มัน <laughs> เอาเรื่องอยู่อะ
เหรอ
ครับ พบ
มันอยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงปิง3ผม
สะพานใหม่เหรอ
ตัวหนึ่ง ใช่ครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ยิมยิมยิม
อยู่ครับ ไปบันไดแล้ว
ยิมโคตรแหลกเลยไปเมนละลงเมนไปละ ลงเมนละอีกตัวหนึ่ง
ยิมตายครับยิมตาย ไปปิด ฮอลเวย์ลงล่างไปแล้วครับ
สวย
ประเด็นลงแล้ว
วางแท็บ เมนตัวหนึ่งเมนตัวหนึ่ง มาล็อกเมนคนหนึ่งได้ไหม
เมนสโมก
ล็อกเมนขึ้นได้ปะ
Yellow ตรง
เมนขึ้นเมนขึ้น
ปิงสาม
ตายตาย
ตรงปิง3มีนะครับ
ล็อกเกอร์ครับ ล็อกเกอร์ไว้เด่น
ครับ
ล็อกเกอร์ออกไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำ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 
ห้องน้ำโล
เข้าแพนแพนแพนก่อนแพนก่อนแพนก่อน
ได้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  ไปละ
ยังอยู่ห้องน้ำครับ
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
ไปแล้วไปแล้ว อีกแล้วฮอเบ
ขึ้นบันไดแล้วบอกมีกล้องขึ้นบันไดไหม
มีครับมี
เข้าซ้ายเข้าซ้ายพี่ฮะ
สวย nice เฮีย มาวะ เราชนะแฮกได้ Let's fucking go นี่พิมพ์ไปก่อนพิมพ์ยั่วมันก่อน
คุณบวย4 KD เลยนะ
4KD เลยดิตาเนี้ย <laughs> กูมันแฮกตัวจริงเว้ยแรกๆไม่เอานะแรกๆ0414นะไอตัวแฮกอะหลังๆแบกยับเลยนะ